ระร่างสังขารของท่านพระครูขึ้นประดิษฐานบนปราสาทนกหัสดีลิงนะครับ คืนนี้
เจ้าฟ้อนเตรียมตัวได้เด้อเดี๋ยวเข้าแถว
และเราจะได้ชมการฟ้อนของกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับ จำนวนเกือบ 40 คนด้วยกันนะครับ ในการฟ้อนถวาย หน้าปราสาทนะครับ
โอนแล้วนะครับมาเลยมันเข้าแถวเลยครับเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นติดตั้งกันเลยนะครับ มาเข้าแถวตามที่ได้ฝึกซ้อมไว้นะครับคำสวยมาตัวนะครับ แม่บ้านเขาเจ้าฟ้อนเอานะครับ ถอดรองเท้าตัวนะครับจะขอความแม่โซบนะครับ มาเข้าแถวเลย จำจุดไผ่จุดมันที่วันนั้นเราได้ซักซ้อมกันนะครับ ขออาจารย์ต้นอ้อมานี่นะครับต้นคำขันหลวงนี่เลย เอาขอเจ้าที่ขอน้ำไปได้สัก2 ขวดนะครับเนอะ อาศัยน้ำส้มป่อยนี่ เอาต้นมาจับนี่เลย เอาแม่บ้านมาเลยครับไม่ต้องกลัวฮ้อนนะครับจะได้ตากแดดนะครับ อดเอาเนอะ จุดไข่จุดมันเนอะประจำจุดเลย5 แถว แถวละ8 คน ต้นนั้นใหญ่นะ กำซอยของใครของมันก้อน ตั้งแถวเลยครับจำแถวได้ก่อน